คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
ไอเพลงอะไรนะ
คุ้มสิบแปดปาทอง
แฟนเพลง
แฟนเพลงแค่ห้าพันอยู่กันสุขสันต์สบายสบาย
อยากให้ทะเลเป็นน้ำนมภูเขาเป็นก้อนขนมคนต้มเป็นทุเรียนกวน ปล่องควันส่งกลิ่นหอมหวน
เพลงอะไรวะ
รถไฟทั้งขบวนกลายเป็นขนมปัง
ร้องเพลงพวกนี้ให้ลูกฟังไหม วันนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมจีนต้นก้ามปูนะคะร้านดังจากสองจังหวัดพิษณุโลกกับอยุธยานะจ๊ะและสาขาที่เราอยู่นี่คือนวลจันทร์ค่ะคอนเซ็ปต์ของที่นี่นะคะวิวหลักล้านราคาหลักสิบเขา
อืม
อืม
ตกแต่งจัดเต็มสไตล์ภาคเหนือโอ้โหเข้ามาปุ๊บนี่นึกว่าอยู่เชียงใหม่เชียงราย
จริง
ใช่พี่
ข้าเจ้าเป็นสาว
พี่สาวครับ
เจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
แอมเบอร์เต้าใด
ก็จะเป็นสาวแล้ว
จะเป็น
ใครลูกเหรอ
หนู ลูกมันไปว่าน้องเล
จะเป็นก็ไม่ว่าจริงๆไม่ว่าแพงไหมคะเนี่ยร้านเนี้ย
เป็นไม่ว่าชอบ
อะไรนะไม่ไม่แพงไม่แพงก็บอกแล้วว่าวิวหลักล้านแต่ราคาหลักสิบ
ฮะ
และขนมจีนเนี่ยเขามีหกน้ำยาให้เลือก
อืม
โอ้
แล้วถ้าเกิด
เดี๋ยวเราได้ลองหมดเลยไหมพี่เออ
ใช่ใช่แล้วก็มีอาหารเหนือเพียบแล้วใครอยากจะจิบกาแฟสบายๆชิวๆนู่น
มี
อ๋อนี่ไงอ๋อเอ็นดู
อยู่ด้านหน้าเลย ขนมเค้กมะพร้าวหรือเค้กมะตูมของเขามีชื่อมากที่นี่
หรอ
แต่สาขานี้ผมไม่เคยมาแต่ผมเคยไปพิษโลก
เป็นไงที่พิษโลก
ดีโอ้โหก็พิษโลกเลยเป็นแบบบรรยากาศแบบแบบ
พี่คนอยุธยาไง
เอาเนี่ยเอาเอาเหรอ
อันนี้อยุธยาไง
เอาตายแล้ว
แต่ไม่เคยไปสาขาอยุธยานะแต่เป็นคนอยุธยา
ฮะ
อืมอ่าเธอไม่เข้าเรื่องกันเหรอจ๊ะ พวกเธอจ๊ะฉันหิวแล้วนะจ๊ะ
น่ากินมาก
เด็กๆจ๊ะ
นี่ก็ให้ดูอาหารอยู่ค่ะไม่ใช่อะไร
เมนูขนมจีนต้นก้ามปูนี่นี่เริ่มต้นจากนี่เลยขนมจีนหลายใจมี
ก้ามปู ฮะ
ขนมจีนหลายใจว่ะ
เริ่มต้นจาก <laughs> เริ่มต้นจากนี่เลยนะน้ำยาหลายใจมีห้าน้ำยาจ้ะหลายใจมากมีแกงเขียวหวาน
น้ำยาหลายใจ น้ำยา
น้ำเจียวเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่น้ำเงี้ยว
เฮ้ยไม่คิดทาทาจะเล่นนะเนี่ย
<laughs> น้ำยาน้ำพริก
นี่
แล้วก็
น้ำปูป่ะน้ำปู
น้ำยาปลาช่อนน้ำปูอะไรเล่า น้ำยาปลาช่อนแล้วก็น้ำยาป่ามีไข่ต้มให้ด้วย
ฮะ
ร้านนี้ถ้ามากินเนี่ยนะผักไม่อั้นบุฟเฟ่ต์เลยผักอืม
อืม
อืม
พี่เดี๋ยวก่อนนะเรามากินขนมจีนไหนเส้นวิ
เออ
รอเส้นแป๊บก็เดี๋ยวว่าลดความอ้วนไงเพราะเห็นแม่ลดความอ้วน ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบาง
อันนี้แกงอ่อมอันนี้แกงอ่อมอันนี้จิ้นส้ม
อ่อม กินส้ม
แอบหม
แอปหูมูข้าวซอย
ข้าวซอย
โอ้นี่รสชาติดีมากอ่ะ
ไอ้นี่น้ำยาปู
น้ำยาปู
เส้นไม่มีว่ะ
เดี๋ยวรอไปเอาเส้นมาเริ่มจากนี้ก่อน
ครับนึงดิเขาถึงว่าทำอะไรไม่ค่อยราบรื่นเลยไม่มีเส้นเลย
เออพอจะกินปั๊บเดี๋ยวก่อนนึกได้ว่าฉันเอาข้าวมาเองไอ้ วันนี้มาถึงร้านขนมจีนนะจ๊ะแต่ก็ไม่ลืมที่จะเอาข้าวมาเองจ้ะ
มาหนูช่วย
ครับผม
นี่ว้า
อุ้ยแหก
ถ้าเรื่องหม้อผมถนัดมาผมยกให้
เป็นพรีเซนเตอร์ยังมาเอง
หม้อไหนกูยกหมดอ่ะ
ห้าวไหมคะพี่คิมห้าวไหมคะ
พี่นี่พี่คุณเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่
ครับผม
นี่ไปเลย
ข้าวแสนดีดีดี
ดีเฮ้ย
ดี
แสนดีดีดีหนูรู้จักได้จ๊ะ
รู้จักเพราะพี่นี่แหละ
ข้าวแสนดีข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโกข้าวหอมมะลิอุบลราชธานีค่ะคุณหอมอร่อยนั้นนุ่มละมุนขึ้นสองเท่าใครพิถีพิถันเลือกข้าวต้องข้าวแสนดีเท่านั้นข้าวแสนดีมีขายแล้ว
มาแล้วครับผม
ที่กูเม่มาร์เก็ตวิลล่ามาร์เก็ตทุกสาขาช่องทางง่ายๆอีกช่องทางหนึ่งนะคะสั่งซื้อได้ตรงที่ Line Official Store นะคะมี add นะคะ แอดแสนดีไรซ์นะคะ
แสนดีไรซ์ ครับผม
add ไลน์เสร็จปุ๊บเข้าไปทักทายสั่งซื้อข้าวแสนดีกินกันได้เลยค่ะ
ครับ
โอ้ง่ายเนาะดี
ง่าย
ง่ายมากเขามาส่งถึงบ้าน
จังเลยอ่ะจะสั่งข้าว
แสนดีไรซ์
เลยอ่ะข้าว